ทุกท่านรู้จักม้าใช่ไหมครับ แล้วทุกท่านทราบไหมครับว่าม้าเนี่ยนะฮะ มีดวงตาที่มองได้ถึง สามร้อยห้าสิบเจ็ด องศาไปจนถึงด้านข้างของหน้ามันเลย เพราะฉะนั้นม้าจะเป็นสัตว์ที่มอง เห็น สิ่งต่างๆด้านข้างได้เสมอโดยที่มันไม่ต้องหันหลังกลับไปเลย แต่ไม่น่าเชื่อนะครับ ร่างกายอันกำยำแข็งแรง แต่มันกลับมีนิสัยที่หวาดระแวง ขี้ตกใจ แล้วก็ขี้กลัว มันมักจะกลัวกับสิ่งที่ผ่านหน้าของมันเนี่ย โดยที่มันไม่คุ้นชินมาก่อนเลย มันจะมีอาการนอยตกใจ เลยเป็นที่มาครับว่าม้าแข่งในสนามแข่งเนี่ยนะครับ เขาจำเป็นจะต้องปิดตามันครับ เพราะไม่อย่างนั้นแหละครับ คู่แข่งที่วิ่งอยู่ลู่ข้างๆเลนข้างๆเนี่ย จะรบกวนสมาธิของมัน จ็อกกี้หรือคนบังคับม้าเนี่ยครับ จะปิดตามันแล้วเจาะรู ให้มันเห็นแต่ทางตรงไปข้างหน้าเท่านั้น แน่นอนครับ มุมมองที่แคบลง แต่แลกมาซึ่งกับสมาธิจดจ่อทำให้ม้าเนี่ยคลายกังวลและมีจิตใจที่จะพุ่งไปสู่เป้าหมายทะยานไปข้างหน้าแต่เพียงอย่างเดียว ผมเล่าเรื่องม้าให้ทุกคนฟังนะครับ เพื่อที่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับการที่เรายังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยไม่ใช่เพราะเราไม่มีเป้าหมาย แต่เรามันวอกแวก ต่อเป้าหมายในชีวิตของเรา คนนั้นพูดทีเราก็นอย คนนั้นบอกทีเราก็หมดกำลังใจ ทั้งๆที่ชีวิตของเราเนี่ยมันควรจะไปข้างหน้าได้ดีกว่านี้ เราไปอินแต่กับคำพูด คำดูถูก คำปฏิเสธของบุคคลรอบข้าง เรามัวแต่ไปสนใจสิ่งที่มันจะ ไม่ทำให้เราประสบความสำเร็จ ทั้งๆที่เรามีเป้าหมายนะ เรามีขุมทรัพย์ เรามีสิ่งที่มีค่าที่สุดที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ใครบางคนยังหาเป้าหมายในชีวิตไม่เจอด้วยซ้ำ อันนั้นยังไม่น่าเสียใจเท่าคนที่มีเป้าหมาย แล้วไม่โฟกัสมัน เปรียบเทียบเราเป็นม้าแข่งนะครับ สติคือผู้บังคับม้า ทำใจเราให้เป็นเหมือนกับม้าที่ถูกปิดตา มองแต่เป้าหมายข้างหน้าเพียงอย่างเดียว ม้าแข่งตัวอื่นก็เป็นเพียงแค่อุปสรรค สิ่งยั่วยุ สิ่งบั่นทอน ซึ่งทำได้แค่วิ่งไปข้างๆ หรือบางครั้งก็วิ่งตามหลังเราด้วยซ้ำ เราจะต้องวิ่งไปข้างหน้า มุ่งมั่น มองแต่เป้าหมาย และความสำเร็จในชีวิตของเราเพียงเท่านั้น เห็นในสิ่งที่เราควรจะเห็น ฟังในสิ่งที่เป็นกำลังใจให้เราเท่านั้นพอ เลิกเสพ เลิกฟัง คำพูดลบๆ คำดูถูก คำนินทา หรือคำพูดต่างๆที่จะบั่นทอนเราว่าเราจะไปถึงฝั่งฝันของเราไม่ได้ จงตั้งมั่นเป้าหมายในชีวิตไว้ในหัวใจของเรา แล้วพุ่งไปข้างหน้าประหนึ่งว่าเราเป็นม้าแข่งที่กำลังจะได้พบกับชัยชนะในชีวิตของเรา ผมบอสโอมครับ